ปิตาชู
The
เบตปิจู ฮันนี่
J.
แก้เสียงเพลงเลยแก้เสียงเลย สวัสดีครับผม มาพบกับเกม Project Zombie นะกับซีรีส์ใหม่ดีกว่านะครับผมเบื่อเกนชินแล้วมาเล่นเกม Project ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นโหมดคนเล่นคนเดียวไปก่อนนะกันเนาะเล่นเป็นคนเดียวนะเอ่อ ไทยนะเดี๋ยวเล่นการหลบซ่อนหลีกเลี่ยงการต่อสู้พอดีผมเพิ่งต้องบอกว่ายังไม่เคยเล่นนะแต่ถ้าเป็นโหมดฝึกสอนอะคือผมเคยเล่นมาแล้วเป็นเป็นพื้นฐานนะเป็นพื้นฐานนิดหน่อยนิดหน่อยนะ โอเค เริ่มหมดอ่ะเรา ความท้าทายบ้านน้อยในป่าใหญ่ศึกสุดท้ายเอ่อสักหนึ่งวันของคุณ อะไรวะให้นะขอมาเลยนะ ต่อไปแล้วนะ อ้าวผม รัฐเคนที่นะเราจะมาเลือกรัฐเคนทักกี้แล้วก็รัฐเล็กเคนทักกี้นะมันก็เคนทักกี้หมดเลยว่ะไอสัตว์เอานี้กันนะคนต่อไป อะไรเนี่ยเลือกคุณลักษณะนะครับผมอธิบายทักษะสำคัญนะผมเอาเป็น อันนี้เราอาชีพแล้วเราจะเป็นอาชีพของเออเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจดีวะเออ เราจะเป็นนักย่องเบาไหมเป็นโจรอ่ะแบบเราโจรทำให้แบบ เอ่อซอมบี้ไม่ได้ยินเสียงตีนอ่ะช่างไฟฟ้าสวกรช่างเชื่อมเหล็กอะไรวะเนี่ย เอาเราจะเป็นช่างซ่อมหรือว่าช่างอะไรดีกว่า เต็มไอ้ร่มมืออะไรวะหัวขโมยทุกคนเป็นหัวขโมยดีกว่านะผม ขโมยนะฮะอันนี้อะไรหัวขโมยอะคำอธิบายนะฮะ เอ่อเราจะเอาอะไรบ้างคุณลักษณะที่เลือกได้นะครับผมเอาจะเอานี่ ตาแมวนะผมแล้วก็ ว่องไวนะลบมันลบว่าวะไอ้เหี้ย มันขึ้นว่าลบอะ ได้ที่ใช้ได้สิบนะฮะ ลบสิบแล้วกูมีเท่าไหร่อ่ะ <laughs> แล้วกูมีเท่าไหร่แต้มที่กูใช้ได้อ่ะ ผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เอ่อนักวิ่งนะครับผมลบลบสี่แต้มที่ใช้ได้สี่นะผมลบสิบสี่ไปแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวนะ การลอบเร้นนะฮะเอ่อลองดูนะเราลองนักเบสบอลป้ายยาผู้ผู้ประสบภัยนะครับผมเอาเป็นเอ่อ ช่างฝีมือนะนักล่าสัตว์ ทำไมวะ โอเคนะฮะการวิ่งออกทักษะสำคัญนะโอเค แข็งแกร่งนะต้องเอาไปด้วย เอ่อเลือกนะย้อนกลับที่อะไรวะทุกคนรีเซ็ตเอาแล้วคืออะไรอ่ะ มันเกินไปเหรอ สุ่มไหมอ่ะ สุ่มไป ได้เป็นอาชีพอะไรอ่ะอ่ะไปไปไป นี่แหละทุกคน เอาเลือกตัวแต่งตัวละครนะผมเอาเป็นแบบ ชื่อนะฮะ ชื่อเมย์นะผม ชื่อเมย์ชื่อเดียวกับผมเลยเออว่ะ ชื่อชายตั้งตั้งตั้งเล่นเล่นก่อนนะคนเดี๋ยวค่อยแบบนะ ช่างช่างมาเถอะเล่นคนเดียวนะเดี๋ยว นะนะเล่นคนเดียวก็ช่างแม่งเถอะคน วาระสุดท้ายมาถึงแล้ว วาระสุดท้ายมาถึงแล้วอีกแล้ว สูญสิ้นความหวังที่จะเอาตัวรอดนะฮะ เพลงเพลงเขาเรื่องนะคนเพลงเพลงแม่งสุดยอดเลยเพลงแม่งสุดยอดเลยเพลงเหมือนกรีกเลยเพลงแบบ พวกเกมกรีกพวกเกมกอดนั่นแหละฮะ นี่คือความตายของคุณนะ โอ้ skip ได้ปะ <laughs> skip ได้ปะล่ะ ได้ปะล่ะ เดี๋ยวผมจะพอดีถึงจะฝึกเล่นมาก่อนนะฝึกในไอ้บทบทเรียนนะไอ้ฝึกทดลองเล่นนะคนแต่ผมก็ลองเล่นไป จำไม่ได้แล้วว่าเล่นยังไงบ้างแต่จำได้แค่คลิกขวาหันซ้ายหันขวานะจำได้แค่นี้จริงๆแล้วคน นี่นี่คืออ้าวตอนนี้มันกำลังโหลดนะผมทุกคนตอนนี้กำลังโหลดน่าจะกำลังโหลดแบบนะคน โอเค น่าจะเริ่มแล้วมั้งตอนเนี้ย ก็ขออภัยนะคือถ้าแบบมีไมค์มีทรงมีเสียงอะไรขออภัยด้วยนะตอนนี้ก็ตกแน่เลย ใช่ไหม ใช่ เออ เออเออโอ้ โอ้ค้างมาแล้ว สัตว์ คือตอนนี้โปรแกรมที่ผมใช้มันสามารถมองเห็นขวาบนได้เวลาเวลาผมพูดไมค์อ่ะมันจะขึ้นเป็นขีดขึ้นพูดแบบเข้าใจนะแล้วแบบถ้ามันจะมีเวลานับว่าถ่ายไปกี่นาที เอฟ พี เอส เท่าไหร่นะฮะผม คือผมสังเกตง่ายเวลาถ้าผมผมค้างนะคนคือมันจะหยุดมันเวลามันจะไม่เดินนะคือแบบสมมติว่า สี่นาทีใช่ไหมสี่นาที ศูนย์จุดหนึ่ง วิอ่าถ้ามันค้างมันก็จะค้างอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง วิไปเลยนะแล้วก็จะมาอีกทีประมาณ ศูนย์จุดห้า เลยนะครับผม ก็คือผมไม่รู้เลยนะผมผมว่าไม่รู้ตอนที่ผมพูดอ่ะมันค้างไปด้วยหรือเปล่านะอาจจะผมไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงแบบ สบะ โอเคนะทุกคนแบบแบบนี้เข้าใจไหมก็คือแบบซาบะ ตอนนี้เราจะเล่นเกมกันนะครับผมเลยคือข้ามไปเลยนะคนเข้าใจแล้วตอนนี้ทำไมไม่ยังไม่เลิกวะ ที่ผมเชิญคุยไม่ว่าอะไรจะเลิกวะคน โอ้ยก็กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวดูจะดูนะเอาโอเคมา มาคลิกแล้วผมมาเริ่มคือไม่รู้ว่ามันจะระดับระดับไหนคือผมก็อย่างที่ผมเห็นนะทุกคนเห็นนะก็คือผมสร้างห้องแบบนั้นเลยก็คือสร้างมากดเข้าเกมนะกดแล้วไม่เหรอวะ ค้างนะคนตอนนี้จะบอกว่าค้างนะทุกคนคือตอนนี้ผมเห็นคอมผมค้างไปเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอ้โห เอาละผมควบคุมตัวเองให้ดีนะคุณเอาตัวรอดได้ไม่นานหรอกหากคุณไม่ยอมเปิดใจเรียนรู้พื้นฐานของคนคนคุยในกดคุยลุยทุยกดสุดคุยอะไรวะอือฮึอือฮึอย่าวิ่งพื้นฐานคือเดินปกตินะฮะอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะครับผมเฮียอย่าวิ่งทำไมกดวิ่งชิปแท็บวะ การต่อสู้นะกดซ้ายนะผม เอ่อน้ำคือชีวิตนะครับผมอือฮึอือฮึ การประดิษฐ์นะครับเอ่อจะไม่จำเป็นนะตอนนี้นะครับผมเอ่ออย่าให้ zombie เห็นนะผมเอ้ย zombie เห็นได้หรอ ปกติผมนึกว่าซอมบี้มันดมแต่กลิ่นนะคน การทำอาหารนะครับผม อู้ น่าสนใจนะซุป อู้ ว้าว ช่องเก็บหมอกเก็ตชิปเป่งเลยตอนนี้ โอเค ช่องเก็บของนะครับผม โอเค พยานโอเคทำโอเค มาพร้อมเลยคนสดเลยอ่ะ ออกไงอ่ะ ออกไงอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย โอเคทุกคน มาเริ่มเลยเว้ย โอ้ย คลิกขวานะ การหันมองนะครับผม เดี๋ยวผมลองดูครับ กด กด E กด R กด Q นะครับผม กด Q นะการ อ๋อ โอเค สัญญาณจะเป็นสัญญาณมือกด R ไม่มีอะไรเกินฮะ กด T นะครับ กด Y กดแม่งตุ่มๆเลยไอ้เหี้ย <laughs> คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคน เห็นช่องสี่เหลี่ยมวะ ผมกดอะไรวะ อ๋อ จะต้องทำการทำการจับนะคน นี่คืออะไร หยิบทั้งหมดนะ โอ้ รายการหมวดหมู่นะ อันนี้น่าช่องเก็บของ ห้อง ห้องเก็บของของเมย์นะฮะ นี่คือตัวผม นั่นช่องเก็บของของผมนะ โอเค มาลุยกันดีกว่า ต้องมาดูนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะ เออ นี่จะเป็นบ้านเราใช่ไหม นี่น่าจะเป็นบ้านเรา แล้วกดอะไรวะ อืม กดอะไรค้นของอ่ะ หยิบเดินไปที่นั่งพื้นตรวจสอบพื้นที่นี้แยกชิ้นส่วน อะไรวะ แล้วกดดูไง กดนี่เหรอ อ๋อ อย่างนี้เหรอ แล้วนักขยะมีอะไร ขวดเปล่านะผม ถุงดำนะ โอ้ยเหี้ย ของส่วนชีวิตกูสัตว์ มีแค่นี้เหรอ โอเค กดปุ่มไอก็ โอเค นี่คืออะไรอะ โฟกัสค้นหา อันนี้ใช้โหมดค้นหานะครับ เออ อ๋อ เก็ตละ เพื่อเป็นการที่เล่นแบบสมจริงแบบมองไม่เห็นของเราผมจะเล่นแบบนี้นะ หรือว่าไงดีวะทุกคน เอาไงดีวะ แล้วปกติแหละนะ มันมืดเกินนะผม อ่าโอเค ผมว่า อืม กดไอนะผม ได้นะฮะ เสื้อเชิ้ตนะ ความอบอุ่นนะ โหแม่งต้านทานกับกระอะไรวะ กระแสลมนะฮะ โอ้แม่งไม่ต้องมีอาหารอะไร ชุดอุปกรณ์เย็บผ้านะครับผม เอาเข้าตัวไงอะ หยิบ ถือด้วย ถือด้วยมือหลักฮะ ถือด้วยมือรอง วิ่งสิ่งของเปลี่ยนชื่อฮะ เอาเป็นเข้านี่ อ๋อ อย่างนี้เลย ร่างอย่างนี้เลยทุกคน โอเค เก็ตละ เก็ตละ โอ้ แม่งเสื้อนี้ดีกว่ากูอีกสัตว์ เปลี่ยนกันดิ เปลี่ยนยัง เปลี่ยนยังอ่ะ เสื้อเชิ้ตนะฮะ อ่า เสื้อยืด โอ้ โอ้ ไว้นี่ โอเค ใส่ยังอ่ะ สนใส่อ๋อต้องอย่างนี้เลยเหรอ โอเคทุกคนมาต่อ ผมเริ่มเป็นแล้วผมเริ่มเป็นแล้วผมเริ่มเป็นแล้วเอางี้เออหยิบหยิบของอือฮึ อ๋อ ต้องเดินไปตรงตู้เลยแล้วหยิบอะไรมาบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What the heck อ๋อ นี่ไงหยิบขึ้นหยิบทั้งหมดนี่เองนะครับผม มีเราหยิบ พืชกระป๋องนะฮะมันฝรั่งกระป๋องนะกระป๋องตัวนี้เหรอสับปะรดกระป๋องนะกระป๋องไอ้สัตว์กระป๋องคืออะไรวะ โอเคต่อไปก็ตรงนี้ทุกคนนี่เป็นหนึ่งเดียวแม่งเลยด้วย ตรงนี้มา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  ไม่มีนะผมไม่มีครับ ไม่มีก็เฮียนะ โอ้โหความหยิบนะฮะหยิบ ถือไว้ ถุงมือเจ้าของร้านนะหม้อทำอาหาร อ่าหยิบทั้งหมด นี่ตัวเราเป็นโปเกมอนไปเนี่ย ไม่ใส่ได้ของเยอะแยะวะ แก้วน้ำซ่อนมืดถ้วยชาไม่น่าใช้นะผม โอเคนะฮะไม่น่าใช้อะไรอะ มักกะโรนีอบชื้นนะผมหยิบ โอเคฮะ อันธัญพืชกรอบหยิบนะครับผม อ่ะฮะหยิบฮะถั่วอันนี้หนูตายนะ ความทุกข์ใจบวกเป็นอะไรต่อกินเอาแม่งไม่สุกไอสัตว์โอเคทุกคน ช่างมันช่างมันโอเค ถ้าปิดปิดนี่ก่อนโอเคมา ต่อไปทางนี้ทุกคนไป ประตูดิ ซ้ายทุกคน อ๋อนี่ก็ได้เลยนี่หว่ากดนี่ทำไมวะโง่ชิบหาย ขยะนะครัวเรือนขยะยาสีฟันขยะนะรูปร่างหน้าตานะยาย้อมสีผมไม่น่าใช้นะเราไม่น่าใช้เลยว่าเก็บดีกว่า อ่าหยิบหยิบอ่ะ หวีสบู่ต้องใช้ อ่าไม่ใช่มันแปรงหรอกให้มันเป็นฟันผุไปเลย โอเค ทางนี้ทุกคนปะออกข้างนอกดีกว่ามันย่องไงวะ ย่องไงอ่ะ กดซีอ๋อ คลิกซ้ายมา ทุกคนซอมบี้มา โอ้กระตุกสัตว์แหละโอ้แม่งหมดแบบอยู่แน่ ปิดตู้ปิดตู้ปิดตู้ เราทำการหยิบของก่อนนะคน ถือด้วยมือหลักอ่ะถือด้วยมือหลัก โอเคโอ๊ตเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูตีไงเฮ้ย ต้องอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห ตายปะ เชียร์แล้วคนวิ่งก่อนวิ่งดีกว่าวิ่งนะ โอ้สถานการณ์ไม่ดีว่ะ โอ้โหไปเยอะเนี่ย ผมว่าเห็นเราแน่เลยทุกคนตอนนี้ก็ตกมาก เราต้องหาที่ซ่อนก่อนทุกคน ต้องหาปืนไหมหาปืนดีกว่าทุกคน ตกเลือดเนี่ยสถานการณ์สถานะตกเลือดปะ อันนี้คืออะไรอะ เลือดออกเล็กน้อยต้องใช้ผ้าพันแผลนะผม ใช้อะไรอะ ตอนนี้เราเข้าป่าหนีก่อนทุกคน